สวัสดีครับ ChangStyle นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิตท่าเล่นหน้าอกที่บ้านนะครับสำหรับคนที่ไม่มีอุปกรณ์นะครับ วันนี้เราจะเป็นบอดี้เวทล้วนๆนะครับ ก็คือจะเป็นท่าเล่นหน้าอก จะมีท่าวิดพื้น อกบนกลางล่างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีท่าอะไรบ้างนะครับ
Hello, darkness, my old friend.
โอเคสำหรับท่าแรกนะครับก็จะเป็นท่าเบสิกคือวันนี้เราจะเป็นท่าที่ง่ายๆนะครับ จะแบ่งระหว่างแบบง่ายกับแบบยากนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากอกกลางนะครับ ทุกคนรู้ก็คงรู้ว่ามันคือวิดพื้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามียังไงบ้างนะครับ เริ่มจาก สำหรับคนที่ไม่เคยวิดพื้นมาก่อนเลย หรือว่าน้ำหนักตัวเยอะหรือว่า ยังวิดไม่ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่าที่ง่ายมากนะครับ อุปกรณ์ไม่มีนะครับแค่ตัวเราพอนะครับ เริ่มจาก นอนลงที่พื้นเลยนะครับ คือเราจะเป็นเหมือนกับการ นอนลงแล้วดันตัวขึ้นมานะครับ ขึ้นได้แค่ไหนแค่นั้น แต่พยายามเกร็งหน้าท้องเอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะฮะ สมมุติว่าเริ่มใช่ไหมครับ นอนคว่ำอย่างนี้นะครับ เอามือ วางประมาณตรงช่วงหน้าอกนะครับ ปลายเท้าจิกพื้นไว้เชิดอกขึ้น สำหรับคนที่บางทีเล่นแล้วแบบว่า มันขึ้นอย่างเนี้ย เหมือนหลังแอนอะพยายามเกร็งหน้าท้องแล้วก็ ขึ้นเท่าที่ไหวนะครับ พยายามออกแรงขาดันนิดนึง ถ้าขึ้นอย่างนี้ได้ก็โอเค พยายาม เน้นตะเน้นจังหวะขาลงนะครับ ขึ้นไม่เป็นไรแต่พยายามเน้นจังหวะขาลงออกแรงต้านนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ดันขึ้น ปึ้งประมาณนี้ แล้วก็ค่อยๆลงช้าๆยืดอกขึ้นนะครับ นอนเวลาลงมาปั๊บก็สามารถทิ้งตัวอย่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เริ่มใหม่ดันตัวขึ้นใหม่ปั๊บพยายามเกร็งหน้าท้องนะครับ ลงช้าๆจังหวะขึ้นไม่เป็นไร ถ้าไม่สวยยังไม่เป็นไรนะครับ แต่พยายามเกร็งหน้าท้องไว้ ออกแรงดัน ปึ้ง เน้นจังหวะที่ขาลง อันนี้ก็คือสำหรับคนที่ยังไม่เคยวิดพื้นหรือว่ายังวิดไม่ได้เลยนะครับ ต่อไปจะเป็นคน ต่อไปจะเป็นสำหรับคนที่วิดพื้นได้แล้ว หรือว่าจะเป็นผู้หญิงก็ได้นะครับ แต่ว่ายังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ หรือว่ายังวิดได้ไม่เยอะมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิดพื้นโดยใช้เข่า ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ วางแขนอ่ะผมลืมบอกไป ถ้าเล่นนะครับ เวลาเล่นเราพยายาม สมมติยืดแขนแบบนี้ใช่ไหมครับ ช่วงหัวไหล่เราปั๊บอ้าววางนิดนึงนะครับ ให้มันกว้างกว่าช่วงหัวไหล่เล็กน้อยนะครับ แล้วก็เวลาเล่นพยายามอย่าอย่าห่อตัวอย่างนี้นะ ยืดอกขึ้นไว้ตลอดเวลาเพื่อให้อกมันเชิด แล้วก็กล้ามเนื้ออกทำงานนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มกันเลย เริ่มจากการคุกเข่านะครับ ถ้าเกิดใครมีเสื่อโยคะก็ใช้เสื่อโยคะได้นะครับ คุกเข่า ขาวางที่พื้นนี้ไปเลยนะครับ ไม่ต้องยังไม่ต้องยกขึ้นมานี้นะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่ม ทิ้งสะโพกลงมาอย่างนี้ ให้ตัวเป็นแนวตรงนะครับ อ้าแขนกว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อย ยืดอกขึ้น แล้วก็ค่อยๆทิ้งตัวลงมานะครับ ไม่หุบศอกอย่างนี้นะ อ้าศอกให้เป็นปกติ แล้วก็ดันตัวขึ้นมาใหม่ เกร็งหน้าท้องแบบนี้ อีกอย่างหนึ่งที่ควรระวังสำหรับวิดพื้นนะครับ คือพยายามอย่า ให้มือเนี่ยมันขึ้นไปสูงเกินนะครับ หรือว่า ต่ำเกินแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะเจ็บได้นะครับ พยายามวางให้มันเป็นแนวเดียวกันกับช่วงหัวไหล่นะ ยืดอกขึ้น เกร็งสะโพก เกร็งท้องนะครับ แล้วก็ค่อยๆทิ้งตัวลงมา ช้าๆแบบนี้ ขึ้นก็ออกแรงดันขึ้นไปเลยนะครับ ลงช้าๆ อ้าศอกเล็กน้อยนะครับ อุ้ม ต่อไปสำหรับคนที่เริ่มแข็งแรงขึ้นมา หรือว่าอยากเพิ่มความยากขึ้นมานะครับ ก็ให้ ยกปลายเท้าขึ้นมาแบบนี้นะครับ เหมือนกันเลย ทิ้งตัวลงมา หายใจเข้า แล้วก็ดันขึ้นมานะครับ ลงช้าๆ ยืดอกขึ้น แบบนี้ แล้วก็ ดันขึ้นมา ต่อไปจะเป็นแบบวิดพื้นปกตินะครับสำหรับคนที่วิดได้แล้วนะครับ ก็จะใช้เป็นขาเป็นเท้าเราเนี่ยวางที่พื้นเลยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อกี้ใช้เข่าใช่ไหมรอบนี้ ยกตัวขึ้นมาเลย เกร็งหน้าท้องนะครับ เหมือนเดิมข้อมือกว้างกว่าช่วงหัวไหล่เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ไม่สูงไม่ต่ำเกินไปนะฮะ ยืดอกขึ้น ลงช้าๆ พยายามต้านนะครับสำหรับคนที่เป็นแล้วก็ให้เบรกไว้หน่อย แล้วก็ดันขึ้นมาใหม่นะครับ ลงช้าๆ แล้วก็ดันขึ้นมา ลงช้าๆ แล้วก็ดันขึ้นมา ประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องจำนวนครั้ง สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มแรกๆเนี่ย ก็เท่าที่ไหวเลยนะครับ อาจจะสองทีก็ได้สามทีก็ได้ไม่เป็นไรครับ ไม่มีปัญหา ถือว่าเป็นการดูพัฒนาการตัวเองนะครับ แล้วค่อย ค่อยๆเพิ่มจำนวนครั้งในรอบต่อๆไปที่เล่น หรือว่าวันต่อไปที่เล่นนะครับสำหรับแบบยากนะครับ ก็เท่าที่ไหวเลยนะครับ ถ้าเกิดหมดแรงก็พักให้พอหายเหนื่อยแล้วก็เล่นต่อไปนะครับ อันนี้คือท่าอกกลางนะครับ เดี๋ยวไปดูส่วนต่อไปคืออกบนนะครับ โอเค ต่อไปจะเป็นอกบนนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนอกบนตรงนี้ ก็จะเริ่มจากแบบง่ายก่อนเหมือนกันนะครับ ให้เราหา กระจกหรือเรียกว่ากำแพงดีกว่า ให้มันมีความแข็งแรงหน่อยนะครับ โดยเราจะยืน ห่างจากกระจกแบบนี้นะครับ แล้วก็ เหมือนเดิมนะครับ อ้าแขนกว้างกว่าช่วงหัวไหล่เล็กน้อย เอามือแตะที่กระจกนี้เลย ที่สำคัญเหมือนท่าเมื่อกี้เลยนะครับ ก็คืออย่าให้มือสูงเกิน แล้วก็อย่าต่ำเกินนะครับ เพราะสังเกตดูถ้าเกิดลงต่ำปั๊บ มันจะลงที่ข้อมือนะครับ หรือถ้าเกิดสูงเกินมันก็จะไม่โดนหน้าอกนะครับ กว้างประมาณนี้ แล้วก็เวลาเล่นนะครับ ทิ้งตัวลงมา อ้าศอกนิดนึง แบบนี้นะครับ แล้วก็ดันขึ้น สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเลยนะครับ หรือว่าคนที่น้ำหนักตัวเยอะ แล้วอยากที่จะเล่นอกบนที่บ้านนะครับ ลงแบบนี้ อ้าศอกเล็กน้อย แล้วก็ดันขึ้น อึ้ง ลงช้าๆ แล้วก็ดันขึ้น พยายามอย่าหุบศอกนี้นะครับ อ้าศอกให้มันเป็นแนวเดียวกันกับข้อมือนะครับ อืม สำหรับท่านี้ถ้าเกิดเวลาเล่นแล้วรู้สึกว่ามันเบาก็ให้เน้นจำนวนครั้งนะครับเพราะว่ามันยังเป็นท่าที่เรียกได้ว่าง่ายแล้วก็เบานะครับ <laughs> โคตรรายการทีวีเลย โอเคต่อไปนะครับเดี๋ยวจะเป็นอกบนแบบยากขึ้นมาหน่อยนะครับเมื่อกี้เป็นกระจกเนาะเดี๋ยวรอบนี้จะใช้เป็นอุปกรณ์หน่อยนะครับนี่ด้านนี้เลย ก็สำหรับคนที่ ไม่มีม้านอนแบบนี้นะครับไม่ต้องใส่รูปม้านอนนะ ไม่มีม้านอนหรือไม่มีเตียงหรือว่า วัตถุที่มันมีความสูงแล้วก็แข็งแรงนะครับสามารถใช้แบบบันไดก็ได้นะครับสมมตินี้เป็นบันไดนะที่มันมีความสูงนิดนึง ก็ใช้การ อุ้ยเชี่ยเข่าลั่น
ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู เปิดออกดูว่าใครมา
อุ้ยเชี่ยเข่าลั่น วางขาบน สแตนแบบนี้นะครับ ยกตัวขึ้นมา แล้วก็อีกอย่างนึงผมลืมบอกเหมือนเดิมนะครับท่าวิดพื้นทุกท่าคือพยายามโฟกัสท่าในการเริ่มต้นช่วงข้อมือนะครับพยายามอย่าวางสูงเกินแล้วก็อย่าวางต่ำเกินไปนะครับอันนี้สำคัญมาก วางกว้างหัวไหล่เล็กน้อยนะครับขาเหยียบยืดอกขึ้นนะครับแล้วก็ค่อยๆลดตัวลงมาอย่างนี้นะครับค่อยๆทิ้งตัวลงมาอาศอกนิดนึงยืดอกขึ้นนะครับแล้วก็ ดันตัวขึ้นมาแบบนี้ ออกแรงต้านนะครับหายใจเข้า ขึ้นแล้วก็เป่า ถู อย่างนี้นะครับ สำหรับใครที่ได้เรารู้สึกว่ามันลงหลังแขนเยอะก็อาจจะ จับกว้างขึ้นมาหน่อยก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดใครเจ็บไหล่รู้สึกว่ามันกว้างเกินก็หุบเข้ามาแคบนิดนึงนะครับอยู่ที่ระยะแขนของแต่ละคนนะ หายใจเข้า แล้วก็ ดัน แบบนี้นะครับ ท่าที่เล่นกับสแตนหรือว่าที่มันมีความสูงคำนี้พยายามเกร็งหน้าท้องเยอะๆนะครับพยายามอย่าทิ้งสะโพกลงมาแบบนี้นะ เนี่ยแบบเนี้ยพยายามอย่าทิ้งอย่างนี้นะ เดี๋ยวพื้นจะเป็นรูเอาพามไม่ใช่ พยายามเกร็งหน้าท้องไว้นะครับ ต่อไปจะเป็นแบบที่ยากขึ้นมาหน่อยนะครับว่าจะเป็น เบาะหรือว่าเป็นเตียงนะครับที่มีความสูงขึ้นมาหน่อย อ่ะเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับก็จะเหมือนเมื่อกี้เลยแต่ว่ามันจะสูงขึ้นมานะครับ อึ๊บ อืมยืดอกขึ้นแบบนี้นะครับ ค่อยๆทิ้งตัวลงมาเหมือนเดิม อ้าศอกนิดนึง ขึ้นแล้วก็ดัน เกร็งหน้าท้องนะครับ ถ้าเกิดรู้สึกว่ามันแคบไปก็จับกว้างหน่อยนะครับไม่มีปัญหาอยู่ที่ระยะแขนแต่ละคนนะครับ เราก็ดันแบบนี้ ลงช้าๆแล้วก็ดัน สำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นมุมสูงแบบนี้นะครับก็แนะนำให้เล่น มุมที่มันมีความ สูงเล็กน้อยก่อนนะครับค่อยๆเพิ่มระดับเพิ่มเลเวลความยากขึ้นมานะครับอย่าเพิ่งรีบร้อนเพราะว่า กีฬาหรือว่าการออกกำลังกายแบบนี้ถ้าเกิดเราบาดเจ็บอ่ะมันจะเจ็บนานแล้วก็หายยากนะครับเพราะงั้นมันจะพัฒนาการเขาเรียกว่า ร่างกายจะ พัฒนาช้าลงนะครับแล้วก็จะเกิดอาการบาดเจ็บนั่นเองนะครับ ต่อไปไปดูอกล่างกันเลยว่ามีท่าอะไรนะครับ โอเคสุดท้ายนะครับเป็นท่าอกล่างนะครับอุปกรณ์ก็จะเหมือนเดิมนะครับเป็นม้านอนนะครับอันนี้จะเป็น แบบเดียวเลยนะครับก็ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย อุ้ยหัวเข่าลั่น โอเคครับเดี๋ยวมาเริ่มจากแบบง่ายก่อนเช่นเคยนะครับก็คือเราจะใช้อืมไม่ใช่ ใช้เข่านะครับวางเข่าแบบนี้ จับเบาะนะครับเอามือวางที่ผมแนะนำให้วางตรงช่วงสันเบาะแบบนี้นะครับกล้องลงไม้ใกล้นะครับ สันเบาะแบบนี้คือถ้าเกิดวางตรงเนี้ยมันมีโอกาสที่จะลื่นไปข้างหน้าได้นะครับเพราะงั้นก็หามุมจับที่มันรู้สึกว่ามันมั่นคงหรือว่ามีที่ยึดหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันเลย อ่าจับกว้างกว่าช่วงหัวไหล่เล็กน้อยนะครับเชิดหน้าอกขึ้นนะครับท่านี้จะเป็นช่วงอกล่างตรง curve นี้นะครับเพราะงั้นเวลาเล่น เราจะทิ้งตัวลงมาให้ช่วงอกตรงล่างข้างล่างเนี้ยโดนเบาะนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ยืดอกขึ้น ลดตัวลงมา แบบนี้ถ้าเกิดรู้สึกว่ามันเล่นละไกลแบบนี้นะครับก็เหยียบเข้ามาใกล้หน่อย ยืดอกขึ้น ทิ้งตัวลงมาแบบนี้ ให้ช่วงอกล่าง โดนเบาะนะครับแล้วก็ดันตัวขึ้นมา เอาใหม่นะครับลงช้าๆอ้าศอกเล็กน้อยนะครับเชิดอกขึ้นแล้วก็ดันใหม่ แบบนี้ขึ้นให้สุดนะครับลงให้สุด แล้วก็เวลาเล่นพยายามอย่ากลั้นหายใจนะครับอันนี้สำคัญเช่นเดียวกัน ขึ้นแล้วเป่า ลงหายใจเข้านะครับลงช้าๆออกแรงต้านหน่อย อืม ต่อไปจะเป็นแบบยากนะครับก็ ยกขาขึ้นมาแบบนี้เลย โว้ ยืดอกขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆทิ้งตัวลงมา หายใจเข้าช้าๆแบบนี้ให้อกติดเบาะนะครับพยายามอย่าทิ้งก้นลงมาอย่างนี้นะ เกร็งหน้าท้องให้มันเป็นแนวตรงไว้นะครับแล้วก็ดันตัวขึ้นมาแบบนี้ขึ้นให้สุด ลงช้าๆอ้าศอกเล็กน้อยแล้วก็ ดัน อืม ประมาณนี้นะครับสำหรับท่าเล่นหน้าอกที่บ้านนะครับ ก็ เป็นท่าที่ผมคิดว่าน่าจะ ทำได้ง่ายทุกคนนะครับเริ่มจากแบบง่ายไปแบบยากนะครับสำหรับบางคนที่รู้สึกว่าอยากออกกำลังกายแต่ว่ายังไม่อยากเข้ายิมหรือว่า รู้สึกเขินกับท่าทางตัวเองในการเล่นนะครับ ก็สามารถเล่นที่บ้านได้อย่างนี้นะครับไม่ง่ายทำตามได้ทุกคนแน่นอน ผู้หญิงผู้ชายได้หมดเลยนะครับ หรือถ้าเกิดใครอยากที่จะแน่ขายของหน่อย ใครที่อยากจะ train กับผมนะครับ ก็ผมรับ train อยู่นะครับ ก็จะเป็นที่นี่นะครับสตูดิโออโลฮานะครับ ก็สามารถมาเจอกันได้ทุกวันนะครับ หรือถ้าเกิดใครอยากที่จะ train นอกสถานที่นะครับ ผมก็รับ train เช่นเดียวกันนะครับ สามารถติดต่อมาทางไลน์ตรงนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วก็ขอบคุณยอดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับ ผมอ่านหมดทุกคอมเมนต์นะครับ บอกก่อน <laughs> ก็ยังไงก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ชอบนะครับ หรือว่าอยากออกกำลังกายนะครับ คลิปนี้ก็ ลาแต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมท่านใดเคยสงสัยเรื่องเสียงดังก๊อกแก๊กจากหัวเข่าโดยไม่ทราบสาเหตุบ้างหรือไม่ เสียงดังที่กล่าวมาข้างต้นเป็นสัญญาณเตือนหรือไม่ ไปไขข้อข้องใจกับคุณหมอกันเลยครับ